สวัสดีค่ะพบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกวันนี้ไปดูอุปสรรคในการจัดงานที่ช่วงนี้เจอกันบ่อยๆนะคะไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ไปที่อำเภอเชียงดาวค่ะในงานทอดผ้าป่าสามัคคีเริ่มจากการแสดงฟ้อนรำแต่ยังไม่ทันได้เริ่มอุปสรรคก็มาแล้วเครื่องเสียงเปิดไม่ได้ค่ะ อ่ะแก้เสร็จแสดงต่อได้เลยนะคะ ต่อด้วยการแสดงฟ้อนโตกันบ้างแม้สวยงามน่ารักเชียวนะคะแต่ที่ดูแหวกแนว เรียกเสียงปรบมือก็ลีลาของสิงโตตัวน้อยแม่ลูกจ๊ะดูไม่เข้ากับงานแต่หนูน่ารักให้ผ่านเลยค่ะ
Wow.
ส่วนสะเก็ดข่าวต่อมาไปที่อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะคะในงานบุญบั้งไฟและแน่นอนไฮไลท์สำคัญก็คือการแสดงฟ้อนรำของบรรดานางรำสวยๆ แต่รำอยู่ดีๆจังหวะกำลังได้เชียวค่ะแต่แม่เจ้าเครื่องเสียงมีปัญหาเงียบเฉยเลยนะคะแหมแบบนี้ไม่เป็นไรดูนะคะทุกคนก็ยังคงรำกันได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
บ้านอนวยนะคะ ไม่มีเพลงก็ทำได้นะคะขอเสียงปรบมือให้บ้านอนวย
Okay. Okay. Yeah.
อุปสรรคแค่นี้ไม่มีปัญหานะคะดนตรีไม่ต้องเสียงดนตรีอยู่ในหัวใจอยู่แล้วค่ะและสะเก็ดข่าวส่งท้ายไปชมงานบุญที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครไปที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ไปที่อำเภอหนองช้างวัดหนองขุนชาติในงานบวชนาคแม่ที่นี่ค่ะคุณค่ะเขาจัดกันเต็มเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยมากันเต็มแถมมีชุดแฟนซีย้ำนะคะนี่คืองานบวชก็คือทุกคนเขาตั้งใจมามากๆคุมโทนในธีมสีม่วงด้วยค่ะ และบรรยากาศงานบวชนี่ก็เออใช่ค่ะดูแปลกตาสีสันก็สดใส ส่วนความบันเทิงไม่ต้องห่วงเต็มที่สนุกได้ทุกวัยเลยค่ะ เนี่ยถ้าบอกคุณพี่ล่วงหน้านะคะจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปร่วมงานบุญด้วยเลยค่ะและพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ